มากราบขอขมาอย่างเป็นทางการค่ะ
ไม่ต้องเลย
รู้สึกผิดแต่ก็มีความสุขจังเลยอ่ะ เมื่อวานก็บอกว่าพี่โจได้ถุงเท้าฉ่ำเลยอ่ะ
ทำดิขวัญ พี่เล่น โอ้โหพี่เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยสิบกว่าปี ขวัญเอ้ย
แล้วไม่มีใครห้ามใครเลยอ่ะ
เฉียบขาด
รู้สึกผิด รู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
ไม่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 พี่พี่พี่ฝากบอกแล้วยังไงก็ นึกอะไรได้ถ้าพี่ เดี๋ยวก่อนออกงานหลังนะพี่จะพยายามส่องกระจกตัวเอง ตั้งแต่หัวมอน พี่จะไม่พลาดพี่ถือว่าพี่เปิดการ์ดเอง
อยากได้อะไรบอกนะ
อุ้ยบ้า ไม่ได้น่าเกลียด
โอ้โห พูดกันนุ่นอยู่บอกไม่รู้สึกผิดจังเลยอ่ะแซวพี่โจเมื่อวานนี้
ไม่ได้ เมื่อวานก็บอกไปเลยบอกว่า อยากได้อยากทำอะไรกับพี่ทำเลยลูก เอา เอาที่พวกเองจะเอ็นดูลุงเลย
ก็น่ารักมากพี่โจก็น่ารักมากไม่โกรธเนาะพี่เนาะ
โอ้โห พี่อ่ะเจอไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้จิ้นลิ้นหนักกว่านี้
<laughs> ขอรู้สึกผิดมากนะ
ไปถามทุกคนเนี่ยไอ้จิ้นลิ้นไอ้จิ้นลิ้นกับพี่เนี่ย
รู้สึกผิดมากเลยอ่ะ แต่ก็มีความสุขมากเลยอ่ะพี่บอกไม่ถูกเลย
มันมันเป็นอะไรที่แบบว่า พี่แบบ ถ้าไปดูย้อนหลังนะพี่ขำงอเลยอ่ะแล้ว
ใช่ขวัญดูเป็นสิบยี่สิบรอบเลยนะขำแบบขำอยู่อย่างนั้นแหละ
พี่ก็งอพี่ก็พี่รู้ตัวนะเอาเอาพูดตรงๆนะวันนั้นน่ะพกไปสี่ห้าคู่
<laughs>
คู่ที่หนึ่งอ่ะมันมันไปแล้ว
อ่า
อ่าแล้วก็เฮ้ยไม่ได้วะ เดี๋ยวมันนั่งไว้เดี๋ยวมันต้องมีบทเรารู้ไงเดี๋ยวฉากไอ้ปอบไอ้นุ่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องไปนั่ง เสร็จปุ๊บเปลี่ยนคู่ที่สองเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้วะเอาวะเอาวะแต่ออกไปก่อนวะ สรุปแล้ว
ใครก็ไม่รู้บอกว่า ถุงเท้าพี่โจหายไปข้างนึงเหรอคู่ใหม่อ่ะ <laughs> มันก็เลยหย่อนข้างนึง
สุดยอดเลยแล้วไอ้พูดมาปุ๊บคนนั่งตึง เสร็จปุ๊บแล้วไม่หยุด แล้ว เมื่อวานมาเจอไอ้แพรแพรบอกโจ้รอเลยโจ้รอเลยรอเลยต้องรอเลยต้องรอรออะไรเออถุงเท้าไงเฮ้ย ไอ้มันจะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วก็ไม่คิด พี่ก็ไม่คิดว่ามันเยอะขนาดนี้
โอ้โห
เลยต้องบอกผ่านไลฟ์เนี่ยบอกประชาชนลุงไม่ขาดอะไรแล้ว ลุงลุงไม่ขาดอะไรแล้ว
นี่ต้องเอาธูปเทียนไปกราบขอขมาลุงเลยนะ เราไปทำกับคาสันลุงอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย ขาสั่นหรือขาส้น
อันนี้เมื่อวานนะไปย้อนดูนะถ้าไปย้อนดูในในไลฟ์นะเมื่อวานฉากที่พี่กล่าวอ่ะแค่พี่กล่าวไปป้องหน้า คนมองถุงเท้าพี่หมดเลยขวัญ
อุ๊ยจริงเหรอ
คนขำพี่หมดเลยแค่ออกไปป้องหน้าเนี่ย
โอ้
เนี่ยเนี่ยเอามาละน้อมจิตขาสั้น
น้องจิตมาอีกแล้ว
หวัดดีลุงโลกของเดียขำเนี่ย มากันใหญ่เลยดูดิได้ไหม